สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับพวกเรา Chill Trader เทรดเดอร์สายชิล ชัดเจนแบบไม่เกรงใจใครดุดันแต่ไม่ก้าวร้าวนะครับ ห้องนี้เราก็ตั้งใจเป็นห้องแบ่งปันองค์ความรู้นะฮะ การวิเคราะห์การวางแผนการเทรดนะครับ ให้กับเพื่อนๆนักลงทุนนะฮะ เพื่ออยู่รอดปลอดภัยพอร์ตไม่ระเบิดและสามารถทำกำไรในตลาดได้ในระยะยาวนั่นเองนะฮะ เทรดสไตล์เราฮะจะอาจจะไม่รวยทันใจแต่พอร์ตไม่ระเบิดแน่นอนครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ part ของทองคำนะอ่าเรามาอัปเดตกันหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับทองคำนะ เราไปดูกันเลยนะฮะอ่าทองคำฮะตอนนี้เป็นยังไง อย่างที่บอกไปฮะเราต้องดูจาก time frame month week แล้วก็ day อ่ะเราไปดู month กันก่อนฮะ ตอนนี้ทองคำก็ยังคง sideway นะฮะ sideway นี่ฮะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เป็นแนวรับนะ แล้วแนวต้านก็จะมีแนวต้านอยู่ที่บริเวณ นี่เลยโซนนี้เลยประมาณ สองพันห้าสิบ ถึง สองพันหกสิบ นั่นเองนะเพื่อนเขาก็จะวิ่งอยู่ในกรอบประมาณนี้ฮะ โดยประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันหกสิบ สองพันห้าสิบ นั่นเองนะฮะอ่าสำหรับทองคำใน Time Frame month นะอ่าเราก็จะเทรดแบบ Channel Trade นั่นเองเทรดแบบนี่ S ข้างบน Buy ข้างล่างนะ เป็นกลยุทธ์ของเรานะตอนนี้นะอ่าสำหรับทองคำนะ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี กับ อาร์ เอส ไอ เป็นไงบ้าง อาร์ เอส ไอ ก็อ่ายังคงเหนือ ห้าสิบ อยู่ใน Time Frame month ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame month ก็เหมือนจะตัดลงนะ ก็โมเมนตัมเริ่มมีการอ่อนแรงลงนั่นเองนะสำหรับทองคำนั้นเพื่อนนะ ก็อืมก็เป็นภาพที่อาจจะต้องติดตามไปนิดนึงนะสำหรับทองคำนะ อาจจะมีการมา test ที่เดิมได้บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะ อาจจะลงมาที่เดิมนะสำหรับทองคำนะ ส่วนใน Time Frame Weekly เป็นยังไงบ้าง Weekly เรามาดูชัดๆเลยฮะนี่ฮะเขา sideway มากๆฮะกลยุทธ์ของเราคือเทรดแบบ Channel นั่นเองนะหรือในกรอบนะในกรอบกว้างมากบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันห้าสิบ นั่นเองนะเพื่อนนะตอนนี้ก็ปิดเป็นอ่าหน้า short อยู่นั่นเองอะใครที่มี short มา หรือหน้า S มาตั้งแต่นี้ก็ต้องถือต่อไปตามสไตล์ Chill Trader อย่างที่บอกไปนะบริเวณ สองพันห้าสิบ ก็ short มาฮะส่วนใครที่ยังไม่มีสถานะหรือมีมาครึ่งครึ่งก็เดี๋ยวก็จะไปดูว่ากลยุทธ์เป็นยังไงนะเพื่อนสำหรับ ไอ ไอ ตอนนี้ก็ ต่ำกว่าห้าสิบนะ แมค ดี ใน Time Frame Week ก็ตัดลงแล้วก็จมน้ำแล้ว เรียบร้อยนะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วนี่นะ จมน้ำแล้วก็ อ่อนแรงลงสุดๆเลย ก็เป็นภาพที่ไม่ดีสำหรับ Time Frame Month กับ Week อาจจะไม่ได้หลุด หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ แต่อาจจะมากลับมา test ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ก็ได้ ก็เป็นโอกาส เปิดหน้า short นั่นเองนะเพื่อนสำหรับทองคำนะ อ่า แล้วก็ใน Time Frame Day อ่าเราไปดูกันเลย อย่างที่เห็นบอกไปจะ sideway สุดๆเลยนะ ในกรอบเราก็จะเทรดในกรอบนี้แหละ ในกรอบนี้แหละนะ เราเล่นแบบ channel แบบง่ายๆเลย อ่า ก็ โหแต่เขาลงมาหนักจริงๆนะ ลงมาแบบติดต่อกันเลย สาม สี่ ห้า วันอาทิตย์หนึ่งติดเลยนะเพื่อน สำหรับทองคำฮะ ใครที่ยังไม่มี S ก็จะ S ตรงนี้ก็ได้ฮะ จริงๆต้อง S ตั้งแต่ตรงนี้แล้วเนาะ อ่า แล้วก็ ใครที่ยังไม่มีสถานะเลย ผมว่าถ้าแล้วใครไม่ได้ หนึ่งพัน แปดร้อยแปดสิบหก ก็ผมว่ายังไม่ต้องทำอะไร เพราะตอนนี้มันครึ่งๆแล้ว เพราะว่าคนที่มี S มาตั้งแต่ตรงนี้หนึ่งอ่า สองพันห้าสิบ สองพันหกสิบ หรือ ใครที่ถือ มาตั้งแต่ หนึ่งพัน เก้าร้อยยี่สิบเก้า ตรงนี้นะ ก็มาปิด ที พี ที่ตรงนี้ได้เลยฮะ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็เป้าต่อไปก็ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ให้เห็นไหมฮะ ค่าถืออย่างเดียวฮะ ถืออย่างเดียวฮะ มันคือมันสะบัดสุดท้ายมันก็ เป็นหน้า อะไรฮะเพื่อน เป็นหน้า S นั่นเองนะเพื่อน เป็นในกรอบนั่นเอง ส่วนถ้าเขาลงมาที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ แล้ว หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ แล้ว ทำไงต่อ อ่า สมมุตินะ เขาลงมา ที พี ที่เราละ ที พี หนึ่ง ที พี สอง นะ S นะ เราก็จะพิจารณา buy ตรงนี้นะเพื่อนๆ buy ตรงนี้ หนึ่ง ไม้ก็ได้ หรือตรงนี้อีก หนึ่ง ไม้ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เป็นไม้ที่สอง หลุดก็ cut นะ stop loss อ่า stop loss แล้วเปลี่ยนเป็นหน้า S นั่นเองนะ ตอนที่หลุด หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง นั่นเองนั้นเพื่อนสำหรับทองคำนะ อ่า ตอนนี้ก็ถือถือไปฮะ ถือหน้า S ไปฮะ ผมว่าใครที่ เข้าใจว่ามันเทรดยังไงนะ ตอนนี้เนี่ยมันเป็นกรอบแบบชัดเลยบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ถึง สองพันห้าสิบ ก็เทรดในกรอบไปก่อนนะ อ่า มันก็อาจจะ ตอนนั้นมัน มัน มันเป็นอย่างนี้ฮะ ตอนนั้นมันเป็นอย่างนี้ อ่า ในอย่างเงี้ย เราอาจจะเปิด S มาตั้งแต่ตรงนี้ เฮ้ย เห็นไส้ทำไส้อย่างเงี้ย ก็เปิด S มาก็ถือ ถือ ถือ ถือฮะ อ่า อ่า สไตล์เราเน้นถือฮะ มันความยากคือมันการถือเนี่ยนะฮะ เพราะมันแบบ มัน มันจะยากก็คือเนี่ย เราถือมาปุ๊บ มันเด้งปึ้ง โห ใจเราไม่ดีแล้วมันเป็นยังเป็นแบบเทรดในกรอบอยู่แล้วสุดท้ายมัน ผมว่ามันอาจจะ มาลงมาที่ในกรอบเดิมก็ได้ เราก็จะได้กินคำใหญ่ในสวิงนะ สวิงแบบกรอบใหญ่ใน channel นั่นเองนั้นเพื่อนสำหรับทองคำนะ ผมว่าก็ไม่มีอะไรมากรอ ที พี ที่ตรงนี้นะ อ่า ใครที่มีมาก็ หนึ่งพันแปดร้อย กับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นั่นเองนะสำหรับทองคำนะ ส่วน ไอ ไอ ก็ จมน้ำนะ อ่าไม่ใช่ ไม่ใช่สิ ไม่ว่าต่ำกว่าห้าสิบ แล้วก็นี่ต่ำกว่าสามสิบ แล้ว อ่า อาจจะมีการเด้งหรือเปล่า อันนี้ไม่ ไม่แน่ใจไม่ทราบเลยนะ ก็ต้องรอดูตามกราฟ ส่วน แมค ดี ก็จมน้ำแล้วก็ตัดลงแล้วก็ ยังไม่ขึ้นนะ ยังไม่ขึ้นเหนือศูนย์นะเพื่อนมีการตัดลงด้วยนะเพื่อนอ่ะสำหรับทองคำผมว่าก็มองไปในทาง อ่าลงเป็นหลักนะ ลงไปอยู่ในกรอบจงอยู่ในกรอบนะ ไซด์เวย์นั่นเองนะ อ่าสำหรับทองคำก็ อ่าน่าจะมีเพียงเท่านี้นะ อ่ายังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะฮะ กดติดตามช่องเรานะฮะ Chill Trader Room นะฮะ C H I L นะฮะ เว้นวรรค T R A D E R เว้นวรรค R O M Chill Trader Room ของพวกเราโดยกดกระดิ่งกด Subscribe นะฮะ เพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆจากพวกเรานะฮะ แล้วก็กดติดตามเราได้ทางช่องทาง YouTube และ TikTok นะฮะ และสุดท้ายนี้ฮะ อยากให้เพื่อนๆนะฮะ ช่วยกดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราฮะในการทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปฮะสำหรับทองคำก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ